นี่ครับปลาตัวแรก
โอ้ยปลาไม่ได้เห็นนานนะปลาแก้มช้ำน่ะ นี่ครับปลาแก้มช้ำครับนี่ นี่ โอ้ไม่ได้เห็นนานนะครับในแก้มสีชมพูนี่ ปลาตัวแรกครับนี่ก็มายกยอกลางแม่น้ำวังครับตอนหกโมง กว่าแล้วครับ วันที่สิบสองสิงหาคมนะครับวันแม่แห่งชาตินะครับ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าก็ลองมายกยกดูนะครับวันก่อนหนูก็มาครับ ยกจนเกือบสองทุ่มได้ปลาน้อยสี่ตัวครับก็เลยไม่ได้อัพคลิปลงนะครับ เขาดักข่ายครับเนี่ย ดักข่ายนะครับเนี่ยปลามันถึงไม่ขึ้นมาครับดักขวางแม่น้ำนะครับนู่น
นี่ครับที่หลักนะครับ
ตรงว่า ยาวนู่นนะครับ สวัสดีครับผมน้ำมังครับวันนี้ก็มายกยอวันที่สิบสองสิงหาคมหกสี่เนาะ อยู่บ้านก็ร้อนครับมันหยุดนะครับก็เลยมายกยอให้คลายร้อนนะครับเนาะมันรู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า น้ำก็ใสใสครับแต่ว่าน้ำก็ขึ้นอยู่นะครับ มาลุ้นต่อครับ
ตามมาลุ้นกันครับ อู้เด้ออู้
อุ้ยมาแล้วอู้ อู้ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยปลาแก้มช้ำตัวใหญ่โอ้ นี่ครับ คำสองนะครับนี่ โอ้
อืม
เนี่ย ตัวใหญ่นะครับนี่ ว้าวว้าวว้าวฝน
มันหม่านครับ
ฝนก็จะตกครับนู่นมามืดแล้วครับ
นี่ครับดูฝนครับ มืดมาแล้วครับ
ปลาแก้มช้ำอ่ะ อืม
อืม
นี่ไง
โอ
โอ้
้
โห ปลายี่สกนี่ โอ้ยขนลุกเลย นี่ครับมันเป็นปลาอะไรครับช่วยดูหน่อยครับเนี่ยปลามันคล้ายๆปลาสร้อยครับแล้วก็ มันมีขีดเนี่ยเทาๆน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ครับเนี่ย ปลาอะไรครับเนี่ย ว้าวว้าวว้าว ไม่ครบละ
อืม
เขาบอกว่าฝนอย่าเพิ่งตกนะ ไม่บอก แล้วแล้วช็อตเด็ดก็มาแล้วครับนึกว่าไม่ได้เนาะวันนี้ ปลาบางเพิ่งจะเห็น
นิ้วปลาบางครับมาแล้วครับ
ปลาบางตัวแรกของวันนี้นะครับ
ครับปลาบาง
ตอนแรกนะครับมายกครับปลาอะไรก็ไม่เห็นปลาบางอะไรก็ไม่เห็นไม่เห็นปลาเลยว่าจะจะจะมีปลาหรือเปล่าเนาะ อากาศโคตรร้อนนะครับวันนี้แต่อาจจะร้อนเห็ดโคนเนาะ ฝนกำลังจะตกครับส่วนข้างหลังมามืดเลยครับ โอ้โหเท่าคำสองคำสามนี่มาม่วนเนาะปลาเนาะ มาต่อ
นี่เขาใหญ่มาอีกตัวหน่อยนึงครับปลาบาง
ครับ บาบางครับ ตัวใหญ่ นี่ไง
มาแล้วครับ
ครับแม่ อืออือ ไม่เบลอเนาะ
อืม
ตัว เอฟ ซี ไม่เห็นตัวปลาครับถ้าเกิดเป็นมืดแล้วขออภัย เอฟ ซี นะครับเนาะ ปลาขาวครับ ตอนแรกมายกดูก็เห็นไม่เห็นปลาออกแล้วครับก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปหรือเปล่าเนาะ พอเริ่มถ่ายปลาก็เริ่มเข้าแล้ว มันมืดเนาะปลาก็เริ่มเข้าแล้ว
นี่ไง
มาแล้วครับ ปลามาตอนค่ำๆเนาะ ปลาขาวหางเหลืองครับ นี่ อุ้ยโชว์มากแล้วโดดออกครับ โอ้ย
ปลาบางครับ
นี่ครับ ปลาบางตัวงามนะครับแล้วถ้าได้กำโลนเอากลับบ้านนะครับนี่ นี่ครับ อืมถูกมั้ยปล่อยก่อนเนาะ ขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นะครับ เอฟ ซี นะครับน้องต้องขออภัยนะครับแล้วปลามันก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับฝนตกครับไม่ได้เอาร่มลงมาครับเนาะแล้วมันก็มืดนะครับยุงก็เยอะครับเนาะยังดีที่ยังมีปลาเข้ายอให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ไปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับดูผลงานก่อนเนาะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ผลงานเนาะวันนี้นี่ปลาตัวงานใหญ่ๆนะครับเนาะเราไปสรุปปลาที่ที่บ้านให้ชมอีกทีนะครับเนาะ มาแล้วปลาสุดท้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย มาสรุปผลปลาเย็นนี้เนาะวันที่สิบสองสิงหานะครับนี่ โอ้โหนู่น นี่ครับนี่ ได้ปลาตัวงามๆนะครับนี่ไหนเนาะ นี่ นี่ปลานะนี่ปลาแก้มช้ำเนี่ย ตัวใหญ่ประมาณสามนิ้วเนาะนี่ นี่ครับ นี่นี่นี่ ปลาแก้มช้ำขึ้นแล้วเนาะ นี่ครับนี่นี่ อืมเข้ามากำสองละ ว่าตัวนี้นี่ปลาอะไรไม่รู้จะมีขีดๆเนี่ย โอเคขอบคุณที่ตามรับชมนะครับเนาะเดี๋ยววันหน้าทำคลิปชมใหม่นะครับสวัสดีครับ